นี่มันศึกแห่งสัตว์น้ำนี่หว่า
เฮ้ย มิดโลกนันใหม่เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวเนี้ยคืออะไร
ไอ้เหี้ยนั้นเขา เอ็ม เอส ซี ไม่ใช่เหรอ
มิดโลกนันใหม่เดี๋ยวมึงมาไงมึงมาไงฮัลโหล โอ้ย
ถ้าเหลือนะ คืออะไร
นี่ เอ็ม เอส ซี แม่งเลิกสองนะ
เออ โอ้สี่สองอ่ะใช่ป่ะเกมนึง
เกมนี้มันคมชิบหาย
เอออย่างคมอ่ะ
จริงๆนะ ดูมันเป็นตัวสำรองได้ไง
โลกนันใหม่เราไปไหนแล้วอ่ะ
พวกนั้นมาอยู่ข้างๆกู
ฝากยิงสักหนึ่งทีพี่
นี่ไงยิงได้
เออโลกนันไม้
กูอย่างชอบเลยแม่งชื่อ
ไอ้เหี้ยมามิดโลกนันไม้เนี่ยนะประเด็น ถึงก็หันควับเลยชื่ออะไรวะนะ
พงรีบมาเร็ว ในโกดังนี้
มีคนเหรอ
มีหลายอย่างให้เลือกสรรเลยกูบอกนี่กูกูทิ้งไว้ให้เต็มเลย
เดี๋ยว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 เจ๊เขาว่ามีหลายอย่างให้เลือกสรรด้วยนะ
ใช่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เย็ดเค
รอรอรอ
ฮัลโหล
เหี้ยเกลียดสิ
ไหนมึงอยู่ไหนวะ
ฮัลโหล
ฮารอฮารอฮารอ
อ๋อไอ้
ฮัลโหล
เออกูรู้แล้วมึงจะฮาโรฮาโรยอะไรของมึงเนี่ย
อยู่คนที่ไหน
กูว่าแล้ว
อ๋อผมผมผมคนเนื้อครับผมคนเนื้อ
ใส่ใส่คนเนื้อแรงตายอ่ะ
อ๋อผมผมคนเนื้อเนื้อมาเลเซียขึ้นมานิดนึงครับผม
อ๋อ คนตายอ่ะ
โอ้ยังไม่
ยังไม่ตายครับผมยังไม่ตายยังอยู่ยังอยู่
คน คนตายคนตายเนี่ยไม่ใช่คนตาย
หยอกหยอกหยอก
อะไรวะเนี่ยกูเราปวดหัวเลย
เกิน
เฮ้ย
เฮ้ย
เบอร์สอง
เบอร์สองคนคนไทยบอกว่าวะ
คนตายคนตายคนตาย
ไม่ไม่
ไม่ไม่เบอร์สองอะคน
มันมันเป็น
มันเป็นคนไทยบอกว่าไอ้เบอร์สองอะ
ต้องต้องเทพซ่าเทพตองเทพตองผีดอ่ะเห็น
เทพตอง
น่าจะคนไทย
แล้วเบอร์สี่อะเบอร์สี่เบอร์สี่คนไทยด้วยปะน่าจะคนไทยปะ
เบอร์สี่น่าจะคน แอฟริกา
ยัดลือ
กาหน้าป่าวะกาหน้าปะ
กาหน้าชิคาปู ชิคาปูรู้จักป่ะพี่
ชิกาปู
รู้จักรู้จักรู้จัก รู้จักรู้จักรู้จักเขาเขาเขา
รู้จักชิคาปูหรือว่าชิคาดู
เขา stream อยู่อะชิคาปู
ชิคาปูใคร
ไอ้ชิกาปูคือใครวะ
สิงคโปร์เขา stream
ชิคาปูเขา stream
PUBG Mobile ไงสิงคโปร์อ่ะ
PUBG Mobile ไงชิคาปูอะ
อ๋อผมไม่รู้จักอะพี่
เออ
แล้วแล้วแล้วพี่รู้จักอันนี้ปะพี่รู้จักชิคาดูดปะ ที่มันเป็นท่าไม้ตายของกังฟูแพนด้า
ชิ
อะไรวะน่ะ
ลูชิคาดู
พี่เคยดูปะชิคาดูด
กูละปวดหัวเลย
เคยเคยเคยดูเคยดู
เออพี่จำได้ปะล่ะจำได้นะ
ใช่ใช่ใช่
อะไรวะน่ะ
เออจริง
กูก็ไม่รู้ว่าแม่ง
ไอ้เหี้ย
ไม่ลองถามมันย้ายย้ายจาก
เทปต้อง
เอ็ม เอส ซี แล้วเหรอ
นี่
นี่
เราย้ายจากเอ็ม
เราย้ายจาก เอ็มเอสซีแล้วเหรอ
เอส ซีแล้วเหรอ
ไม่ได้อยากเอ้าพี่รู้ได้ผมอยู่ เอ็ม เอส ซี
ไอ้
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
นี่ นี่นี่เรารักสองทีมเลยใช่ไหมเนี่ย
นี่เรารักของทีมเลยใช่ไหมเนี่ย
อะไรผมอยู่ใจอยู่ เอ็ม เอส ซี อยู่แล้ว
เอ๋ ไอ้เหี้ยนี่ปั่นจัดเลย
ทำไมเป็น เอ็ม เอส ซี ตัวจริงหรือเปล่า
เมื่อกี้พี่ไม่เคยคิดจะขำบ้างเหรอผมเล่นมุกไปมาเลยอะ
เฮ้ยพี่ไนท์นี่นี่ชิคแพดชิคแพด
ปล่อยแห้งปล่อยแห้งปล่อยแห้ง
อ๋อพี่เป็นคนอย่างนี้สินะผมเข้าใจละ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เออบ่อยแห้งเฉย
หยอกหยอกหยอก
ดีที่เข้าบ้านคนนะ ไม่มีแล้วป่ะ
ดูละดูละ ก็มาดิ
รถมาพี่
จอดจอดจอด
จอดด้วยจอดด้วยจอดด้วย
อุ้ยของจริง อุ้ย โอ้ my god โอ้
มันชื่ออะไรวะมันชื่อหน่องวะหน่องหน่องหน่องอะไรวะน่ะ
พี่ไม่ว่าผมเออหน่อยเหรอ ฮัลโหลพี่
ผมบอกเลยนะจังหวะนี้
อะไร
โอเคพี่ปิดไมค์ผมไปแล้วสินะผมเข้าใจได้
อะไรอะไรอะไร
พี่รำคาญผมไปแล้วใช่ไหม ผมแค่เสียงดังนิดเดียวเองไม่ต้องรำคาญกันหรอกนะ
อะไรวะน่ะ เชี่ยมีน้อยใจนะ
พี่ขำแม่งเหรอ
เฮ้ย กูเจอชุดกุ้งแล้วตรง
พี่ขำแม่งใส่ผมเหรอ โคตรเศร้าเลยว่ะ
เอออะไรของมันมันน่ากูเราปวดหัวเลย
ไอ้เบอร์สี่
ไอเบอร์สี่มันชื่ออะไรวะหน่อง
หน่อง หน่อง
หน่อง
หน่องฮุยรองหน่องฮุยรง
หน่อง
หน่องรอน
ฮุยรัน ฮุยรัน น่าจะเป็นคนฟิลิปปินส์
หัวร้อน
หัวร้อนเปล่า
ใต้
หน่องหัวร้อน
หน่องหัวร้อน
หัวร้อนเออเออเออน้องหัวร้อน
วันนี้คุณซียูเกนด้วยครับผม
น้องหัวร้อน
จานว่าหน่องหัวร้อน
มันอาจจะชื่อหน่อง
มันอาจจะชื่อหน่องก็ได้
แต่ก็ยิง เออเออจริงพี่เขาอาจจะชื่อหน่อง
เออ
ฮัลโหลเบอร์สี่ชื่อหน่องวะเนี่ย
ฮัลโหลเบอร์สี่ชื่อหน่องวะเนี่ย
ไอ้หน่องไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบ
กูกูจะบอกว่ากูเป็นลำโพงอยู่
โอ้ อู้อู้อู้เขาน่าจะเป็นชนเผ่าบนเขาแหละพี่เขาว่าอู้ ผมเป็นภาษาของชนเผ่าโฟกินี
ไม่ตอบ
ไอ้เหี้ย
ที่รู้จักปะ
ที่นี่
เดี๋ยวหนุ่มไม่
กูแล้วปวดหัว
ดีสัส
ที่อยู่แถว
เฮ้ยมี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 รถวิ่งมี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 รถวิ่ง
ๆประเทศโซนกลาง ไม่สนใจผมเลยเหรอ
ลงบ้านล่างเลย
พี่ไม่สนใจผมเลยเหรอ
เออ
พี่โคตรเศร้าเลย
ปัดกัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่จะไม่สนใจผมสักนิดผมคุยกับพี่นะ
สวัสดีคุณซียูเกตด้วยครับผมขอบคุณที่กดไลค์แล้วก็แชร์นะครับ
คือพี่ไม่ไม่ให้คุยกับผมบ้างเหรอผมเล่นคนเดียวมาตั้งนานละตั้งสองชั่วโมง
เออ
ไม่ถึงดิชั่วโมงเดียว
ไอ้เหี้ยมึงเล่นคนเดียวต่อไปไอ้เหี้ย
กูไม่แปลกเลยนะคนเดียวสัส
ฮัลโหลพี่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
กูเล่นก่อน
ฮัลโหลวู้ฮู้ ฮัลโหล
มีรถมีรถวิ่งด้านล่าง มีรถวิ่งมีรถวิ่งด้านล่าง
แล้วพี่อยู่ในบ้าน
กูเราปวดหัวกับแม่งอยู่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครตดโอ้โหตกใจหมด
ไอ้เหี้ยนี่อยากปั่นเลย
เขาเลอทำไมอะพี่
อุ้ยขาแตกขาแตกไปเพื่อนขาแตกไปเพื่อน
นี่ในโพชิกิโคตรเงียบเลยนะ
ไม่มีคนลงเหมือนไม่มีคนลงมั้งไอ้เหี้ย
โพชิกินะไม่มีคนลง
ไม่รู้บ้านปิดประตูตรงนั้นเลย
เออเออเป็นสมมติฐานที่ดีครับบ้านปิดประตูครับผม ข้างล่างฮัลโหลแม่งโดนยิงไปสองเม็ดไม่ร่วง
ฮัลโหลพี่พี่ชื่ออะไรนะ
ผมเหรอผมเหรอ
ใช่พี่ชื่อฮุกกุยใช่ไหม
ใช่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 ครับชื่อฮุกเรียกว่าฮุกก็ได้ถ้าเรียกกันเต็มว่าฮุกคุย
ชื่อฮุกครับเรียกว่าฮุกก็ได้ถ้าเรียกกันเต็มว่าฮุกคุย
ฮุกกุย
เออเออ
เชลูชื่อพี่โคตรจับ
เออ กูรับบทจิตกับชื่อแม่งเหี้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย
กูกลายเป็นเทพเทพทองเลย
แปลว่าอะไรพี่ชื่อฮุกกุยอะ
ฮะฮะ
แบบชื่อพี่โคตรจับ
มันมัน มันเป็นคำพ้อง
มันเป็นคำพ้อง
แปลว่า ฮุกกุยกุยฮุกอย่างเงี้ยเหรอ
ฮะฮุกคุย
ฮุก
อ๋อแบบฮุกกุย
คุยไง
<laughs>
โอเคขอโทษพี่ผมเมื่อกี้ผมนี่ไป แล้วว่าฮุอะไรอย่างนั้นนี่เหรอฮุ
โอ๊ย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 
ใช่ปะ ฮุกคุย อ๋อเวลาพี่จะด่าคนไวๆพี่ก็ด่าว่าฮุกคุยอย่างนี้ปะ
แล้วก็
ใช่ใช่
นี่กัน
ใช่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 
ใช่ใช่
อ๋อ
นี่กัน
ด้านล่าง
ก็คือแบบสุภาพขึ้นมานิดนึง แต่ก็ไม่สุภาพอยู่ดี
ใช่ใช่
ใช่
ถูกปะถูกปะ
ก็เลยตั้งให้มันสุภาพหน่อย
ก็เลยตั้งให้มันสุภาพหน่อยไง
อ๋อฮุกคุยฮุกคุย ฮุกคุยฮุกคุย
ไอ้
เชี่ยเหรอ
คล้ายๆภาษาชนเผ่าไอ้เนี่ยนะพี่
บ้านนี้มีนะ
ชนเผ่าปิกาจู
กูว่ากูไม่มีอารมณ์ยิงไอ้เหี้ยบอกเลย
รู้จักปิกาจูปะ ที่ตัวเหลือง
<laughs> เฮ้ยสังหารเพื่อนได้วะ <laughs> จะกวั่นใจแล้วไอ้สัตว์ โอ้ย
ไอ้เหี้ยโดนกูเฉย
เอาหมวกแดงฮัลโหลมาดิมาดิ
ไอ้เหี้ยรองเท้าแม่งไม่มาเลยเดี๋ยวไปเปลี่ยนรองเท้าก่อนดีกว่า
มันอยู่ห้องน้ำนะ
พี่อุกุย
ก็น็อกอะครับ
ฮะฮะ
<laughs>
พี่อุกุย
ฮะว่าว่า
อันนี้พี่มาเล่นคนเดียวเหรอ่ะ
มาเล่นมาเล่นไก่สามมาเล่นไก่
อันนี้พี่มาเล่นคนเดียวเหรอ
มาเล่นไก่สามตัวนี้แหละ
สามตัวนี้แหละ
อ้าว
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยอ่ยู่นี่อยู่นี่
ไม่ใช อ้าว
เฮ้ยมีคนคิดว่ะ
เฮ้ยมีคนชิดว่ะ
เพื่อนพี่จ๋า
ตัวเดียวด้วยตัวเดียวตัวเดียวด้วยตัวเดียวด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้น้องเฟิร์สครับผม
เดี๋ยวครับ
ตกใจ พี่หน่งแตกอะพี่หน่งรุดเร็วอะแตกเลย
เออตรงนี้ซ้าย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 ตรงซ้ายตรงซ้าย เนี่ยซ้ายไหมครับอ่า
เอานับหนุน
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวขอพักห้านาทีนะเดี๋ยวมาแป๊บนึงลงมาใส่กับเพื่อนลูกกัน
ฮะเปลี่ยนแปมเพิร์สลูกด้วย โอ้โหพี่
เดี๋ยวมา
ได้พี่ เดี๋ยวยิงตัวมาเกี่ยน
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ธงก็จะได้ไปเปลี่ยนแพมเพิร์สลูกเหมือนกันพี่ชาย
เฮ้ย ไม่มีทาง
ไอ้ตรงเปลี่ยน ไอ้ตรงเปลี่ยนแพมเพิร์สตัวเอง
<laughs>
เยี่ยวเต็มแล้วเยี่ยวเต็ม
พี่อุกุยอันนี้คือพี่มาสามคนปะหรือว่าคนเดียว
สามคน
สามคนนะสามคน
เอาแล้วทำไมเพื่อนพี่ไม่คุยกับผมบ้าง พี่คงจะแบบว่าผมในทีเอสนะว่าผมเออหรือเปล่าใช่ปะ
กูไม่ได้ว่า
ไม่ไม่
ไม่ไม่
มันไม่ได้เปิดไมค์ในเกมมันไม่ได้เปิดเสียงในเกม
มันไม่ได้เปิดไมค์ในเกมมันไม่ได้เปิดเสียงในเกม
อ๋อ โอเคดีแล้วแหละพี่คุยกับผมคนเดียว แล้วพี่ไปคุยกับเพื่อนพี่ว่าผมเออ ใช่ไหม
กูไม่ได้พูดอะไร
ใช่ปะ
อะไรเลยไม่ได้พูดอะไร
เลยไม่ได้พูดอะไร
ผมรู้ผมรู้ผมรู้ พี่พี่อย่าแบบพี่ว่าไอ้เฮียนี่มันเออผมวะถูกปะ
มันเก่งยิ่งหาย
มา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่อย่างปัดเลย
ไม่ผมไม่อภัยนิดนึงก็ได้อะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เบอร์ไอ้เบอร์หนึ่งในเกมนี่แม่ง อะไรของมันวะเนี่ย
ปั่นเกิน
พี่กุยพี่กุยได้พูดใช่ปะ
เปล่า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 
ไม่จริงผมไม่เชื่อพี่หรอก
ไม่เชื่อด้วย
ผมหยอกนะพี่พี่อย่ามากระทืบผมนะผมกลัว
ถ้ายิง หยอกหยอกหยอกไม่เป็นไร
ผมอุตส่าห์ปิดบังไว้หน้าแล้วถ้าพี่กระทืบผมผมคงร้องไห้
เออ เอ้ยอยากยิงกับตัวนั้นอะ
นี่แหละผมปิดหน้าเพราะว่าการนี้แหละผมกวนตีนคนไปทัวร์พี่
เออ เออ
ก็เลยกลัวเขากระทืบผมก็เลยต้องใส่แมส
ใส่แมส
เป็นโควิดหรือเปล่า
ดีแล้วดีแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว
ปวดหัวกับไอ้ตัวนี้เกีย
จริงพี่ คือมันกันโควิดได้เลยผมก็เลยปิดหน้าไว้
อ๋อ
เดี๋ยวนี้โควิดระวังตัวด้วยนะครับพี่ผมเป็นห่วง
เย็ดลู
พี่กุย
เที่ยวคุย
โอเค
โอเค
เสียบเลยฉีดวัคซีนแล้ว
เสียบเลยฉีดวัคซีนแล้ว
ใช่เหรอผมยังไม่ฉีดเลยอันนี้พี่อยู่ใต้ใช่ปะพี่อยู่ประเทศอะไรประเทศอะไรพี่อยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพ
อ้าวพี่พี่เป็นคนใต้ไม่ใช่เหรอพี่พูดใต้
เอาเหี้ย
ใช่ใช่
คนใต้มัน
แต่อยู่
แต่
ก็หยุด
กรุงเทพไง
อยู่กรุงเทพไง
อ๋ออ้าว อ๋ออ๋อผมก็อยู่กรุงเทพเหมือนกันนะตอนนั้นพี่อย่ามากระทืบผมก็พอ
มันอย่ามากระทืบผมก็พอ
คงเห็นไหม
อยู่บ้านแหละพี่ ใกล้ตัวเดียว
หลังคนมา หลังคนมาพี่หลังคน
หลังคนมาหลังคนมา
โดนล้าผมโดนล้าหลังคนมา
โอเคโอเคโอเค
มาผมเลยพี่กุย
อยากกูอยากชอบไปชื่อ
ตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียวเหรอ
น่าจะเยอะกว่า
ตัวนั้นยิงจากไหนวะตัวไกลอ่ะ หาตัวหาไม่เจอว่ะ ยิงจากไหนวะ ตัวไกลยิงจากไหนวะธง
อยู่หน้าต้นไม้พี่ สวยครับ
โอ้ไกลๆยิง
โอ้ไกลๆยิงอ่ะ
ขึ้นข้างบนไม่ได้
ขึ้นข้างบนไม่ได้เลย
ใช่เดี๋ยวเราต้องเล่นเราต้องไปเล่นมาร์คผมอะพี่ เดี๋ยวเราวงก่อนเราวงไปไหน
ไอ้เหี้ย อยากชอบไปตัวเนี้ย
ไอ้เหี้ยตัวไกลยิงจากไหนวะธง
เอามันยิงจากไอ้กองยะกองฟางอะพี่ผมยิงกับมันอยู่ ข้างล่างยิงขึ้นไปละ ผมว่าเราควรเล่นยิงข้างล่างก่อน ทำไมโลกนั้นมาก็ได้คิวด้วยหรือ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ญาติมา รถมารถมา
โอ้ย ไอ้เหี้ยยังจะโดนกูอีก
รถมาพี่หน้าผม
ขึ้นฝั่งเราเหรอ
เออใช่ใช่ใช่
airdrop พี่ไม่เก็บหรอ ฮัลโหลพี่ยุกุย
ตัวสองบอกว่ามีรถเข้า
ตัวสองบอกว่ามีรถเข้าข้างหลัง
ได้ยินเสียงรถ
ได้ยินเสียง
พี่เก็บโอเค
อย่าบอกนะอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหนเลย
airdrop พี่เก็บไปยัง
ใช่ ยังยังผมไม่ได้เก็บ
ยังยังผมไม่ได้เก็บ
position โคตรดีทำไมกูโดนไปโดนยิงโดนไปโดนยิงได้
โอ้ยนี่ไง โอ้ยหลังเข้าหลังเข้าสองตัว
หลังเข้าหลังเข้าสองตัว
ธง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 ใกล้ธงตัวหนึ่งธงใกล้ธงตัวหนึ่งหลังต้นไม้ใกล้ต้นหลังต้นไม้
เห็น
ผมช่วยไม่ได้พี่ผม
ตัวหนึ่ง
เห็น
อยู่หลัง
หน้าธงอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หน้าธงเลยหลังต้นไม้
ผมปั๊มยา
กูกูเปิดมาอยู่ปะวะรีบป่ะฮัลโหลฮัลโหล
ข้างบนมี
เนี่ยตรงตรงต้นไม้เนี่ยตรงตรงต้นไม้เลยตรงต้นไม้หน้าธงเลยตัวหนึ่ง
เอาผมจะบอกว่ามันดีเลย
ตรงตรงต้นไม้
สวยโอ้ย
สวยธงโอ้ยธงแม่งคมว่ะอ้าว
<laughs> ไอ้เอ้ยพี่อย่าเพิ่งชมผม
สามตัว
อย่าเพิ่งชมพี่เดี๋ยวเหลืองเดี๋ยวเหลือง
เอ็ดว่ายังเกิน เอ็ดว่าโลกนั้นมายังเลินนะ
เฮ้ยมันมันยิงโอเคอยู่นะไอ้ลกแนนไม
มันยิงผมอยู่
อย่า ตัวนี้แม่งหาเลย
มิดลกแนนไมกูเชื่อเลยแม่งชื่อมิดลกแนนไม
เจอลกนั่นมา
ชอบสองทีมหรือเปล่า
เพื่อจะ เพื่อจะพาพวกเราไปแดก
ชอบ ชอบลกแนนไมหรือเปล่า
ที่ต้องแบบผมผมไม่ได้เล่นเป็นอาทิตย์แล้ว
แต่ว่า
โคตรขำอะคือแบบเฮียนี่หาเลยอะ
ก็อาจจะเป็นซี อี โอ มิดก็ได้แต่ว่าอยากได้โลกนั้นมา
สี่โอ้ย
ตลกเกินบอกเลยอะอะไรวะเนี่ย
ใช่ชื่อ ชื่อมิดแล้วก็ลกแนนไมด้วยนะแหมชื่อมัน
มันบอกว่ามันเป็นคนเล่นคนเดียวมาสองชั่วโมงแล้ว
ใช่ไม่มีใคร มันบอกว่าไม่มีใครคุยกับมันเลยก็สมควรแล้วแหละไอ้เหี้ยพูดเหี้ยอะไร
เนี่ย ก็สมควรแล้ว ปั่นที่ผาย
เหี้ย เฮ้ยมึงดูมันยิงดิ
เฮ้ยเอาเรื่องเอา
เออ
เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเยอะแค่เยอะแค่
มึงดูมันยิงดิ โอ้โหเกือบไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบหล่อ
พี่
โอ้มันไม่ได้
ลกแดนไมตัวจริงไม่ได้กับเราอะ
ฮะ
ใช่เหรอ
ฮะ
เออ ไปดูใน stream ไปดูใน stream ก่อน